ข้อมูลทั้งหมดผมหามาด้วยตัวเองครับพ่อ
แกจะบอกฉันว่า แกขุดคุ้ยบริษัทตัวเอง ขุดคุ้ยประวัติพ่อ เพื่ออะไร
พ่อครับ ผมพร้อมจะคุยกับพ่อ ถ้าพ่อพร้อมจะคุยกับผม แต่ตอนนี้พ่อต้องปล่อยตัวนายธนาก่อนเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับพ่อ
อะไรทำให้แกคิดว่า พ่อจะทำเรื่องแบบนั้นวะ
งั้นพ่อก็พูดมาเลยครับ พ่อพูดออกมาเลยพ่อปฏิเสธออกมาเลย ว่าพ่อไม่ได้ทำร้ายเขาพ่อไม่ได้จับตัวเขาพ่อไม่ได้ขู่ฆ่าเอาชีวิตเขาพ่อพูดออกมาเลยสิครับ แล้วผมพร้อมจะเชื่อพ่อ และไม่ย้อนกลับมาถามพ่ออีกเลย
ที่ว่า แกบอกว่า แกจะเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดใช่ไหม ฟังนะ ฉันจะบอกแก
ครับ ผมเชื่อว่าพ่อไม่ได้ทำ แต่ผมยังพูดไม่จบ ผมจะเชื่อก็ต่อเมื่อมันเป็นจริงเท่านั้น
แกคิดว่าฉันพูดโกหก
เปล่าเลยครับพ่อ ผมเชื่อว่าพ่อพูดเรื่องจริง และพ่อจะสามารถทำสิ่งที่พ่อพูดได้ นายธนาจะต้องปลอดภัยครับพ่อ เพราะพ่อไม่ได้โกหก พ่อไม่ได้ทำอะไรเขา นายธนาจะต้องปลอดภัยเท่านั้นครับพ่อ มันคือทางเดียว ทางเดียวที่ผมจะสามารถเชื่อพ่อได้
ต้องรอที่ห้องรับแขกนะคะ ท่านติดธุระอยู่ให้เขาพบไม่ได้จริงๆค่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าให้บอกว่าพาอะไรมาหา
ไม่ได้จริงๆนะคะ
ฉันจะไปคุยกับพ่อคุณ ไม่เกี่ยวงั้นเหรอคุณหมายความว่ายังไง
ก็ที่ผมบอกไงพ่อผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คุณแค่ปฏิปต่อเรื่องราวให้มันเข้ากันได้แค่นั้นเอง
พ่อของธนาที่หายสาบสูญไปมีศัตรูเพียงคนเดียวก็คือพ่อของคุณ
นั่นก็คือสิ่งที่คุณคิดไปเอง
โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาหาแม่ธนา โทรมาขู่เอาชีวิตธนาถ้ายังไม่เลิกแบล็กเมลฉันคิดไปเองอีกใช่ไหม ฉันจะไปคุยกับพ่อคุณเอง
นี่ผมบอกแล้วไงว่าผมจัดการเรื่องนี้ได้ไงล่ะ
ทำไมฉันต้องเชื่อคุณด้วยฉันมันโง่เองที่หวังพึ่งคุณ
นี่คุณอยากเดือดร้อนไปอีกคนหนึ่งใช่ไหม
นั่นไง คุณยอมรับออกมาแล้วว่ามันเป็นฝีมือพ่อคุณ ฉันไม่คิดเลย ว่าคนอย่างคุณจะเห็นชีวิตคนอื่นไร้ค่าได้ขนาดนี้ แยกแยะไม่ออกระหว่างเพื่อนมนุษย์กับความโกรธเกลียดชิงชัง
ผมบอกคุณไปแล้วคุณคิดไปเอง
งั้นคุณก็ช่วยธนาสิ หรือขอแค่ฉันรู้ก็ได้ว่าเขาเอาธนาไปไว้ที่ไหนธนาอยู่ไหนฉันจะไปช่วยเอง
นี่คุณหยุดหาเรื่องได้ไหมอะฮะคุณหยุดหาเรื่องสักทีได้ไหม
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้พวกคุณทำอะไรธนาเด็ดขาด
คุณปัญหาทุกอย่างกำลังจะแก้ไขได้แล้วมันกำลังจะลงตัวแล้วคุณอยู่เฉยๆแค่นั้นพอได้ไหม
แล้วทำไมฉันต้องเชื่อคุณด้วย คุณมันก็พวกเดียวกัน ฉันมันโง่เองมันโง่เองที่มันเชื่อคุณน่ะ นี่คุณเอาของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่
ฮัลโหลนี่ ฉันเองว่าไงใช่
มัน
พาอะไรอยู่กับผม
นี่คุณปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ ฮะ ได้เดี๋ยวฉันจะรีบไป
เกิดอะไรขึ้น
คุณมาผมเดี๋ยวนี้เลย
อะไรของคุณฉันยังคุยไม่จบเลยนี่
BUGABOO อินเตอร์